เนื้อวัวเนื้อไก่ไข่ดาว
มื้อเที่ยงชุด เอ
ข้าวผัดเนื้อวัวไข่ดาวซุปไก่กาแฟ
ชุด บี ล่ะ
ข้าวผัดหมูซุปผักกาแฟ
เพิ่มหน้าอารมณ์ล่ะ
คิดสองเหรียญ
อาหารจานด่วนมีอะไร
สลัดไก่แฮมเบอร์เกอร์
ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวดูโพยก่อนลืม ยี่สิบเหรียญ
จำให้แม่นหน่อยสิ
สลัดไก่แฮมเบอร์เกอร์
มีสเต็กอะไรบ้าง เป็นเด็กส่งของเต็มตัวแล้วห้ามลืมบทเป็นอันขาดฉันจะเข้าไปแล้ว จากนั้นจะสั่งข้าวผัดไข่ดาวพอครบสิบนาทีไปส่งได้เลย เอาแล้วนะ
เอาจริงเลยเหรอ
เอาจริงแล้ว
ไม่ซ้อมแล้วเหรอ
ไม่ซ้อมแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยสั่ง action หน่อยสิเล่นไม่ออกอ่ะ
ฮะ action
อืม
เฮ้ย
อ๋อโอ้โหตาดุ
กวนตีน
เฮ้อ
อืม อืม เฮ้เบน
อ้าวเหมา
แล้วว่าจะชวนจะไปมาเก๊าไง
ฉันโทรตามแล้ว
โทรตามตอนไหน
แกปิดเครื่องเพจนี่หว่า
ฉันจะปิดเครื่องเพจทำไมก็เปิดอยู่ทั้งวันนี่นะ
มิน่าไม่รวยสักที
เฮ้ยอย่าลูกเป้ามันเสียวนะโว้ย
<laughs> มันชอบล้วงจนเคยตัวน่ะ
อย่าหมกมุ่นนักนะ
เออโจ
เออ
เรียกให้เหมาสิ
เออ เฮ้ยไม่ต้องเรียกเฮียแล้วอ่ะเอ๊ะแจ็คเก็ตหนัง <laughs> ว่ารวมญาติแจ็คเก็ตหนัง <laughs> โอ้แบบเดียวกันเลย
ข้าวผัดไข่ดาวยี่สิบห้าเหรียญครับข้าวผัดไข่ดาวยี่สิบห้าเหรียญครับขอบคุณมากครับข้าวผัดไข่ดาวยี่สิบห้าเหรียญครับ
อากี
ครับ
นี่เป็นแจ็คเก็ตเก่านะ เห็นไหมเย็บด้วยมือซะด้วยอย่างน้อยยี่สิบปีใช่ไหมไม่งั้นไม่เนียบขนาดนี้หรอก
อ่า
ปู่ยกให้หรือไงฮะ
เพิ่งซื้อมาพี่
ขี้โม้นี่หว่า แค่นี้มันฝอยทั้งปีเลยเว้ย
สวยจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
แหมแหมแหมถูกไม่ได้ สั่งอาหารเถอะ
เอากินข้าวได้แล้วเอามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเลย
อ่ะ อ่ะ
กินข้าว
ช่วยกันหน่อย
มา
เร็ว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 
กินกันไปคุยกันไปแล้ว
อ๋อช้าจังว้า ปวดท้องฉี่ว่ะ
เอามาเลยตามสบายตามสบายไม่ต้องเกรงใจนะ
ก็ดีก็ดีน่ากินทั้งนั้นเลยนะ
กับข้าวพื้นๆน่ะเอาไว้งานใหม่เสร็จก่อน นี่ถ้าว่างานนี้สำเร็จนะเออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวผัดไข่ดาวอ่ะของโปรดของฉันนะโทรสั่งกันแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ต้องรอข้าวผัดไข่ดาวใช่ไหม
ฮะ เออ
นั่นไง
มีด้วยเหรอ
เออ
โอ้ไข่ดาวจริงๆด้วยพูดปุ๊บมาปั๊บ เฮ้ย นี่มันไข่เจียว
อืม
ฉันไม่ชอบกินนะเออฉันชอบข้าวผัดซอสมะเขือว่ะฮะ
เฮ้ยข้าวผัดซอสใช่ไหมอาโจไปผัดมา
เออ เอ้ยจะวุ่นวายทำไมเล่าโทรสั่งแป๊บเดียวก็ได้นะ
เฮ้ยยุ่งจริงๆเว้ย
เออ ฮัลโหลสั่งข้าวหน่อย อืม เฮ้ย
ทำไมมาเร็วจังวะ
นั่นสิยังไม่ได้สั่งเลย
โอ้ทำไมเปิดประตูช้าจังผมจะต้องรีบไปที่อื่นอีก
ใครสั่งอ่ะ
ฉันเองฉันสั่งสตูเนื้อแพะ มาไวดีนี่ แล้วเผ็ดหรือเปล่าฮะ
ไปถามพ่อครัวโน่นสามสิบเก้าเหรียญ
เอ้ยฉันเลี้ยงเองเออหน้าฉันเลี้ยงฉันเลี้ยงไม่เห็นเป็นไรเลยหน้าโทษเก็บเก็บไปเถอะมื้อนี้ฉันเลี้ยงเองเออหน้าไม่ต้องอ่ะฉันเลี้ยงเองหน้าไม่ต้องนะไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องก็ไม่ต้องสิเอ้ยเออหน้าเอาหน้า
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ ฉันเป็นเจ้าของบ้านฉันต้องเลี้ยงแกสิฉันจ่ายเองแล้วนะ ไม่ต้องไม่ต้องฉันจ่ายเองเฮ้ยอย่าแย่งสิวะเออฉันจ่ายเองนะฉันเลี้ยงเอง
อ่ะ ไม่ต้อง
ผมเลี้ยงกันแล้วกันนะ
อ้าวเฮ้ย
แกจะตายอยู่แล้วเงินแค่สี่สิบตะเกียงกันอยู่ได้ ไม่มีก็รีบบอกมา
ไอ้ปากเป็นพูดใหม่นะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะ
อืม
จะยอมจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเอากลับหรือว่าให้ผมเลี้ยง
อ้าว
เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ย
พูดมา เออ
ใครสั่งให้แกยิงวะนะฮะ สอนกี่ทีแล้วว่าให้เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วค่อยยิงตรงกลางกระหม่อมของมันเลือดจะได้ไม่สาดดูสิเลอะหมดเลยก็ต้องทำความสะอาดอีกสิสอนไม่รู้จักจำ นี่เหรอว่ามืออาชีพอ่ะ โอ้ย เป็นแค่เด็กส่งของเสือกซ่านะตายซะ
เออส่วนใหญ่ก็แบบนี้
เอ้ยกินข้าว ใครวะ
มาส่งข้าวครับผมมาส่งข้าวฮะ
อืม ไปดูสิอาจูอาจู
ครับ
อ๋อสวัสดีครับผมมาส่งข้าวครับ
อืมไม่ต้องฮะ
ฮะเออ ข้าวผัดไข่ดาวยี่สิบห้าเหรียญนะครับ
แกสั่งเหรอ
ฉันเปล่า ยังไม่ได้สั่งเลย
เอ๋ ไม่ได้สั่งเหรอฮะ
ส่งผิดบ้านหรือเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
บ้านเลขที่เจ็ดนี่ครับ
เจ็ดเหรอ หนึ่งเว้ยบ้านเลขที่หนึ่ง
อ๋อ อุ้ย จะรับไหมครับเนี่ย
ปัญญาอ่อนไม่ได้สั่งแล้วจะรับได้ยังไงเรา
ข้าวผัดไข่ดาวนะครับ
<laughs> แกเพี้ยนหรือเปล่าวะ
อ๋อ
ฮะประสาทหลอนเลย
อะไรวะ เออ
กลับไป
แกอยากกินไม่ใช่เหรอเฮ้ยฉันเอา
เออเออเหรอ
ฮะไม่ต้องหรอกคนอื่นเขาสั่งไว้
ก็ฉันจะเอานี่หว่า กลับมา
คิวนี้ไม่มีนี่หว่า
กลับเข้ามาสิ
เฮ้ย
กลับมาสิเว้ย
เออเออ
ให้เราก่อนได้มั้ย
เออได้ครับ
อืม
เออ
บังเอิญจังคนสั่งเหมือนกันพอดี
เออ
มันอร่อยมากเลยหรือไง
เฮ้ยฉันชอบรสชาติมะเขือเทศมีประโยชน์ด้วยนะ
มันเป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่อง
ประโยชน์ยังไง
อ่าวิตามินซีสูงอ่ะ
เงย
ผลไม้อื่นก็มีนี่นะ
เงย
มันไม่สูงขนาดนี้เนี่ย
ลาละครับ
เฮ้ยไม่เก็บเงินเหรอ
เออเออ เออเออยี่สิบห้าเหรียญครับ
ทำไมแพงจังวะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเครื่องครับ
แล้วทำไมเพิ่มล่ะ
เออสามสิบหกเหรียญครับ
ทำไมถึงแพงกว่า
เออสิบสองเหรียญครับ
ถ้าเพิ่มเครื่องล่ะ
ก็สามสิบหกเหรียญครับ
ก็ไหนบอกว่ายี่สิบห้าเหรียญไง
อ๋อครับยี่สิบห้าเหรียญก็ได้ครับ
มื้อเช้ามีอะไรวะ
เอออะไรนะฮะ
มื้อเช้าขายอะไรบ้าง
เออคือ ไส้กรอกไข่ดาวครับ
ขายเท่าไหร่
สิบสองเหรียญฮะ
เพิ่มเครื่องล่ะ
ยี่สิบห้าเหรียญ
มีเพิ่มเครื่องด้วยเหรอ
เราเพิ่มไส้กรอกสองชิ้นนะครับ
แล้วถ้าเพิ่มสามชิ้นคิดเท่าไหร่
ไม่รู้เว้ย
เพิ่มเท่าไหร่
ก็ผมเป็นแค่เด็กส่งของเท่านั้นน่ะ
ฉันถามว่าเพิ่มอีกเท่าไหร่
เออผม ผม ผมผมไม่รู้อ่ะ
เพิ่มเท่าไหร่แล้ว
ผมเป็นแค่เด็กส่งของเท่านั้นน่ะ
แสดงว่าแกไม่ใช่เด็กส่งของ
เยอะเยอะเยอะ
อืมไอ้หนู
เยอะ
บอกมาแกเด็กส่งของจริงหรือเปล่า
ผมเพิ่งมาเริ่มงานน่ะ
เพิ่งเริ่มงานน่ะ
จะจำหมดทุกอย่างได้ยังไงกันล่ะครับ
โกหก
จะจะทำอะไรเนี่ยฮะเป็นตำรวจอย่างนั้นเหรอ
เออใช่แล้วทำไมอ่ะฮะ
ตำรวจผมไม่ได้ส่งของนะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยคนตัวมาแล้วไม่มีอะไรแค่เด็กส่งของอ่ะ
โอ้
เนี่ยถ้าไม่เชื่อคนดูมาดิ
โอ้โอ้
ไอ้หนู
โอ้โอ้
วันนี้ ฉันจะปล่อยแกไปกลับไปได้แล้วอืมไปมีอะไรโอ้
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โอ้
ใครโดนอ่ะ ยิงใคร เอ้า
อ๋อกูดิ เออ โอ้โหเจ็บ โอ้ย ทำไมทำแบบนี้
นี่ไง
นี่มันอะไรอ่ะ
แกไอ้ทรยศไอ้
ฮะเฮ้ยมึง เออเออเอาเอา
เออ
ไอ้เปรตมึงลงนรกซะเถอะ
เออ เยอะปืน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 ยังไง ยา เออเออ เออ ขอโทษนะ ผมเป็นสายลับ โอ้ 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 เก๊กไว้ เก๊กไว้ เก๊ก
ขาด
เออไม่สั่งคัดไม่หยุดเก๊กนี่ เป็นยังไงบ้างอะ
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
ผมหมายความว่าผมเล่นดีไหมเหมาะกับรางวัลไหม
ดีแล้ว
เออ
สำหรับคนที่เป็นพระเอกครั้งแรก เยี่ยมมาก
ขอบคุณมากผมแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้นะเดี๋ยวไปแจ้งเลยเจ๊
อย่าขยับนะ
เออพวกไหนอีกอะ
ตำรวจ
หยุดนะยกมือขึ้น
อย่าขยับนะ
หยุดนะ
อย่าคิดต่อสู้
อย่าขยับ
ยอมยอม
อย่าคิดต่อสู้นะ
ยอมยอม
อย่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดียวกันฮะ
ตำรวจนะ
ยอมครับยอม
เรียกรถพยาบาลเร็ว
พูดเดียวกันพูดเดียวกันพูดเดียวกัน เพียวเพียว
ไปไหนมากลับซะมืดเลยไม่ยอมโทรบอกยังไม่หุงข้าวเลย
อ๋อ เออ เออคือเมื่อกี้ผมไป
ทำไมแต่งตัวแบบนี้ไหนบอกเป็นพระเอกอะไม่รู้ด้วยถึงจะเป็นตัวประกอบก็ต้องเลี้ยงฉันนะจำไว้ด้วย
โอ้โห
เอาลองดูพอดีหรือเปล่า
เยอะ
เฮ้ย
เออ
แดงเหมือนถูกลิปสติกเลยไปเที่ยวมาเหรอ
เออ
คราวนี้ยกโทษให้นะที่มีซ้ำสองแล้วก็ไม่ให้กินข้าวด้วยไป
อืม
เข้าบ้าน
อืม อืม
มองทำไมเล่า หือเลย
เฮ้ย
แน่จริงตบสิ
เฮ้ย เพียวเพียว ผมรักคุณ อึ้งไปเลยไหมล่ะ อืม อ๋อ
ไม่ได้นะ
เหรอ
พวกเจ้าแต่งงานกันไม่ได้
เออ เพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรอะ
เพราะเจ้าสองคนเป็นพี่น้องกัน
หา
ฮะ
น้องจ๋า พี่ใหญ่ช่างผิดต่อเจ้าเหลือเกิน
ไม่ใช่ความผิดของพี่หรอกข้าสมยอมเองอะ
เฮ้ยคือน้องสมยอมจะกลายเป็นละครเอ็กทันทีเลยก็บอกแล้วไงความรักเกิดจากสัมผัสกายสู่ใจและสะท้อนสะเทือนสู่อารมณ์เข้าใจไหม
อืมเข้าใจแล้ว
เฮ้ยอย่าตื่นเต้นได้ไหมเล่า
อืมก็เปล่าตื่นเต้นเลยอืม
พี่เช้า ฉันว่าพี่เป็นพระเอกเหมาะกว่านะพี่เล่นกันละกัน
เอ้ยอย่าเลยนะ ฉันมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ขอเป็นผู้ชมจะเหมาะกว่านะ
ไม่จริงหรอก
อืม
พี่เล่นเก่งออกอะพี่เฉา
อืม
คนดูมาอื้อเลยเร็วเถอะ
จริงอ่ะ เฮ้ยมึงถอดเสื้อมาเลยกูจะเล่นละ
ถอดทำไมอะ
คนดูเยอะกูจะเล่นนะ
อย่าเลยนะ
บ้าเหอะ
พี่ไม่มีพรสวรรค์น่ะ
แล้วก็มีหรือไงเล่า
มีเพียบเลยพี่
ถอดเสื้อมาถอดเสื้อมาคนดูเยอะอยากเล่นนะมีปัญหาไหมอยากดังอ่ะ
เฮ้ยไม่ถอดไม่ถอด ยังไงก็ไม่ถอด
โอ้ย
ชอบคนดูเยอะๆรีบถอดมาเดี๋ยวนี้แล้วจะเล่นนะเอาโถอย่าแย่งกันดีเอาเสื้อมานี้
พอแล้วนะพอแล้ว
อ๋อขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ว้าวคนดูเพียบเลยอ่ะ
แน่ละก็เรามีแขกรับเชิญนะ
ใครอ่ะ
เออเจ๊เจียนมาช่วยเรา
โอ้ขอบคุณมากเจ๊เจียนขอบคุณนะ
ต่อไปเราได้ร่วมงานกันแล้วนะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับ
สวัสดีนะคะ
ถ้าดูแล้วสนุกแล้วก็บอกต่อๆไปด้วยนะครับขอไม่มากหรอกครับเรื่องนี้ขอสักสามสิบล้านก็พอครับขอบคุณนะคร
โชคัดีค่ะ
บ ขอบคุณครับ
Tonight I'm getting ready. Got the phone call, all my girlfriends going out for party. It's girls night out, we're gonna get ready. Having lots of fun, gotta hurry before the party's done. Before the night is over, we're gonna have a good time. Too much is never enough for girls like us, yeah. We're gonna dance all night long. We just wanna have fun before the sun comes up. Until the D J plays the last song. Too much is never enough for girls like us. Yeah, we're gonna dance all night long. We just wanna have fun before the sun comes up. D J plays the last song. Too much is never enough for girls like us. Yeah, we're gonna dance all night long. We just wanna have fun before the sun comes up. D J plays the last song. Too much is never enough for girls like us. Yeah, we're gonna dance all night long. We just wanna have fun before the sun comes up. D J plays the last song. Yeah.